สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่เนี่ย ที่เดิมครับตะคองใต้ไอ้ตะคองน้อยครับ นี่วันนี้มาก็มีหลาน นี่ไงปลาแล้วก็น้องชายมาด้วยครับนี่มากันสามคน กัดได้เห็นไหม ใช่ไหม นี่มากันสามคนเลยครับมาลองดูครับ เพิ่งจะมาถึงเนี่ย มาถึงก็เล่นเลยครับ
โอ้สูงไป
นี่ไงกัดแล้วขยับเข้าไปตรงนู้นเลยมึง เข้าไปใกล้ๆเลยนั่งๆหน่อย มึงมึงตีไม่ค่อยไกล
เห็นแล้วนี่ไงนี่ปลา
แหละนั่นแหละลูกตีไปเลย สาดเนี่ยปลาอยู่ ปลาอยู่ทั่วเลยไม่ต้องดึงเร็วอย่างเดียวอย่าดึงเร็ว นี่ตัวแรกมาแล้วครับ เอ้าหลุดโธ่ ตัวไม่โต แต่วันนี้เอาปลาทุกไซส์นะครับบอกก่อนนะครับว่าเอาทุกไซส์เหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยว น้องชายเขาจะเอาไปเลี้ยงใส่ ก็ทำเป็นเหมือนผ้าใบเลี้ยงปลา ใหญ่อยู่
ไม่โดน
กัดไม่โดนกัดไล่ เนี่ยนิ่ง นิ่งขวามือโล่งๆอ่ะตี แนวเนี้ยขยับเข้ามาอีกก็ได้ขยับมาหาเหลี่ยมที่ตีถนัดขยับเข้ามาตรงเนี้ย
เหยียบตามนี่
เหลี่ยมเหลี่ยมเนี้ยแหละที่ลงหลุดตัวใหญ่วันนั้นนะ เนี่ยนิ่งดูมือแนวเนี้ย ขยับเข้ามาอีกได้ไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวปลาตื่นเพราะว่า เราอยู่ไกลพอสมควร พอมึงตี
นี่ ตรงหัวปลา
ตีสั้นไป นั่นแหละนั่งๆหน่อยลูก ระวังต้นไม้บนหัวด้วยแล้วกัน สวยนั่นแหละ เนี่ยเสียดายจังจะประเดิมตัวแรกสักหน่อย มันหลุดไปเสียดายนั่งนางกัดแล้วนะไล่กัดเห็นไหมนิ่งไล่กัดพ่อมึงนะ ตีตามพ่อมึงไปเลยก็ได้นะ เห็นปลาจิบไหมล่ะเห็นมันจิบจิบไหมล่ะนี่กัดของกูบอย ปลาเยอะนะครับแต่ตัวมันไม่โตต้องขยับลงไปนิดนึง ไซส์ตัวโตแต่เราต้องไล่นี้ไปก่อนนี่ไงโดนแล้วน้องชายโดนแล้วครับโดนแล้วตัวแรกมาแล้ว สวย ประเดิมสวย เรียบร้อยเหยื่ออะไรเหยื่อไม้
เหยื่อไม้
กบไม้
ตกรุ่นเก่า
กบไม้รุ่นเก่า R. jack พันธุ์ไทยครับ ชื่อไม่ดังแต่ใช้ดีโม้นิดนึง
ก็เบาตาเลย
โอ้โหเป้าตาครับ เรียบร้อยครับ ประเดิมไซส์กำลังดี นั่นแหละลูก ถ้าตีไม่ถึงก็ขยับอีกนิดนึงแต่นั่งๆหน่อยเพราะว่าปลามาระแวง เนี่ยนิ่งแนวเนี้ย แนวเนี้ยแนวที่พ่อมึงได้แต่ตอนนี้ยังมีตัวอยู่
มีหลายตัว
วันนั้นเยอะกว่านี้วันนั้นที่กูมาหนาตัวกว่านี้กัดตับตุบตับแทบทุกไม้ ตีกัดตีกัดตีกัด นู่นไงเห็นไหม วันนั้นมันหนาวไง วันนี้มันไม่ค่อยหนาววันนี้มันร้อน ปลาอาจจะล่นไปอยู่ข้างล่าง
พยายามตีแทะตะลิ่ง
ปลาอยู่ที่ชิดตลิ่ง น่ะกัดอีกแล้วนะอยู่ไหมอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วหลานได้อีกแล้วครับ <laughs> มาดูหน่อยอันนี้จระเข้ไม้ มาหันมาโอ้ยตัวโตก็เหยื่อหน่อย <laughs> อ้าวหลุดพอดีอ่าเก็บใส่สวิงได้ลูก ดูหน้าหน่อยดูหน้าคนได้ปลาดิ
ต่อเลย
<laughs> ไหนดูหน้านิดนึงดูหน้าคนได้ปลา <laughs> ผมได้ตัวแรกนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองเนี่ย ดูเบ้าตาเลยเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ริมตลิ่งเนี่ยครับ เขาขยับกันไปไปกันหมดแล้วมีผมนี่แหละ ยังไม่ขยับไปไหนเลยยังอยู่กับที่อยู่เลยครับ โอ้โห <laughs> ตัวแค่นี้เองครับ เป็นไงเหยื่อผม ตัวแค่นี้ก็กัดติด <laughs> ตัวเท่าเหยื่อยังกัดติด ดูเบ้าตาเลยเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับ ดูสิครับว่าจะมีตัวไหม ทำเลสวยๆอย่างนี้ จะมีไหม เอ้าผมมัวแต่มองตรงนู้นปลากัดตรงนี้โธ่ มัวแต่มองพิจารณาตรงนู้นอยู่ครับว่ามันคืออะไร มัวแต่มองตรงนู้นครับว่ามันคืออะไรสงสัย โถ่ โดนแล้วโดนแล้วอยู่แล้ว ไซส์สวยด้วยครับ อืม ทำเลสวยๆมันต้องมีตัวสิเนาะ จะไม่มีได้ยังไงใช่ไหมครับ เมื่อกี้ตรงนี้ก็กัดตรงนู้นก็กัด อุ้ยสายสวยอยู่ นี่ส่งนิดนึง เรียบร้อยครับ กลืนไปเลยครับ นี่ครับ มิดเลยนะครับ เหยื่อ กบยางงูกับด้านรุ่นใหม่ของผม นี่ เมื่อกี้หลานบอกว่าตามปลั๊กมาตัวใหญ่อยู่ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อที่ใช้ตี skipping ดูนะครับ จะได้เรื่องหรือเปล่า ไม่เห็น อุ้ยมีปลานะครับนะอุ้ยโดนครับอุ้ย ไม้เดียวกัดเลยเห็นเห็นไหมม้วนตัวกลับมาน่ะ อย่าเดี๋ยวก่อนรีบร้อนไปหน่อย ใจเย็นก่อน มันไกลไปนิดนึงครับ หาเหลี่ยมขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย ปรับหน่วงน้อยมันตีเลื่อนก็จริงแต่มันก็ฟู่ง่ายครับ ตีเลื่อนตีไกลก็จริง ขยับมาใกล้ๆนะครับ เรียกตีได้ง่ายขึ้น โอ้โห นี่ครับ skipping เข้าไป อยู่เลย ปลาช่อนครับ นี่ skipping เข้าไปอยู่เลยเห็นไหม ได้แล้วหนึ่ง เดี๋ยวป้าไปเก็บก่อนนะ ต้องเหยื่อผมกระเด็นไปไหนด้วย โอ้เหยื่อกระเด็นหายไปเลยครับ เซ็งเลย ป้าไปเก็บก่อนเลยกันครับ ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับตัวเมื่อกี้เรียบร้อยไปแล้วครับ จ้า เปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ ไอ้นี่เปลี่ยนเลยฮะ เรียกว่าอะไรนะ จังหวะเปลี่ยนเลยฮะ ฮะ เออโอเค จะโดนดีไหม โอ้เหยื่อมันเบาขึ้นกว่าเดิม อยู่แล้ว อยู่แล้ว skipping เฮ้ย โหหลุด อืม มาจะขึ้นอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาเหลี่ยมที่ตีง่ายขึ้นหน่อยครับ ลองดูตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งก็จะกลับมาแล้วนะครับ น้ำฝั่งนี้เยอะ กว่าฝั่งล่างจริงๆเลยครับอย่างที่น้องชายบอกเลย แต่มีตัวนะผมเห็นขึ้นอยู่เห็นจิบอยู่ เหนื่อยเหมือนกันครับวันนี้ คือเดินกันมาหมายมันไม่ แบบว่ามันมันมีปลานะครับแต่ว่าด้วยความที่ น้ำมันยังเยอะอยู่ไงแล้วก็ มีคนนำมาปักเบ็ดด้วย แล้วก็มาตีกันบ่อยด้วยปลามันก็เลยออกลูก เขี้ยวๆหน่อยครับ ออกแนวกัดทีเดียวทีเดียวหายทีเดียวหาย แนวกัดไล่ๆนะครับ จริงๆก็ สลับเหยื่อไปไปมาๆหลายๆเหยื่อหน่อยก็อาจจะได้ตัวแหละแต่นี้ ไม่ค่อยมีเวลากันครับ เดี๋ยวก็ จะกลับแล้วล่ะ เนี่ยเห็นไหม ปลาช่อนไหมครับเนี่ยจิบเนี่ย มันมีตัวนะครับเนี่ยปลาช่อนเยอะเลยล่ะ อาจจะต้องรอให้น้ำโอ้ย โหกัดเลยอะลงตะลิ่งปุ๊บกัดปั๊บเลยอะ โอ้โหเสียดาย ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ เหยื่อหล่นน้ำปุ๊บมันกัดเลยอะ โอ้โหเสียดายมากเลยจะมีตัวซ้ำอีกไหมเนี่ยลองดูอีกทีครับ เผื่อเผื่อมันจะมีตัวอื่นอีก โอ้โหเสียดายมากเลยอะ ลงปุ๊บกัดเลยเมื่อกี้เนี้ย ลมมันแรงนะครับแล้วก็ อยู่ฝั่งที่แดดส่องด้วยครับแดดก็แยงตา มองก็ไม่ค่อยจะเห็นอยู่แล้วด้วยมาเจอแดดแยงตายิ่งปวดประสาทเข้าไปใหญ่เลยครับ อืมเสียดายนะครับเมื่อกี้เนี้ย แหมน่าจะได้ตัวเลยละเมื่อกี้ แสบตามากเลยครับ เจอแสงแดดเข้าไป เนี่ยนี่ผมมองเหยื่อแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าอ้างหรืออะไรนะแต่มันจริงๆสายตาผม ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ช่วงหลังเนี่ย คงต้อง พึ่งแว่นแล้วล่ะครับ คงต้องพึ่งพาแว่นแล้วล่ะ ไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่านะมาตกตรงหลังบ้านเขาเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหานะ เขาคงไม่ว่านะ บางคนเขาก็ว่าไงครับบางคนเขาก็ไม่ว่าหรอก โอ้แต่ถ้าบ้านผมอยู่อย่างนี้ครับผมใส่ผมตกทั้งวันแล้วครับ ว่าไหม บ้านใครอยู่ตรงนี้ก็ตกทั้งวันแล้วครับ อุ้ยกัด เห็นไหมครับนะกัดปุ๊บเลยนะ มันแม่นแม่นแม่นเรือล้มนั่นแหละอุ้ยไปหล่นตรงไหนนี่พอดีเลย ตรงจุดที่อยู่พอดีเลย ออกไปขึ้นนู่นเลยครับเห็นไหม ตกใจหนีไปขึ้นนู่นเลย แม่นครับแม่นจริงๆแม่นตรงที่มันอยู่เลย โอ้โหน้ำ น่าตกมากเลยครับเนี่ย น่าเดินตีมากเลยนะเนี่ย เสียดายน้องก็จะกลับแล้ว จริงๆอะผมมาตกที่ไหนก็ตามแต่ผมอยากอยู่ยาวๆเลย อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่อีกแล้วครับ กบยาง R. jack พันธุ์ไทยครับ นี่เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ นะครับนี่ก็สรุปผลงานปลารวมทั้งหมดนะครับที่ตกกันสามคน ผมน้องชายแล้วก็ลูกลูกของน้องก็คือหลานนะครับก็ได้ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดหมายใหม่นะครับพอดีที่แรกว่าจะลงไปหมายที่ครั้งที่แล้วแหละแต่นี่มีคนแนะนำให้ขึ้นมาด้านบนก็เลยมาลองดู ก็เป็นว่ายังไง เอาไว้มีโอกาสหน้าเราค่อยมาตกใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะฝากหน่อย
ฝากติดตามผลงานเหยื่อปลอม R. jack พันธุ์ไทยกับช่อง YouTube R. jack พันธุ์ไทยนะครับ
ส่วนคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ